กฎแห่งกรรม เรื่อง ผิดศีลเพื่อเลี้ยงดูมารดาบิดา การเลี้ยงดูมารดาบิดาบางครั้ง ต้องทำผิดศีลธรรม เป็นบาปหรือไม่ บางคนเป็นคนยากจนต้องดิ้นรนเพื่อเลี้ยงดูมารดาบิดา บางครั้งก็ประพฤติผิดศีลธรรม เพื่อให้ได้เงินมาเพื่อใช้เลี้ยงดู เพราะอยากจะให้ท่านได้มีความสุขสบาย อย่างนี้จะถือว่าเป็นบาปหรือไม่ ในเมื่อเราทำด้วยความกตัญญูกตเวที ความจริงในเรื่องแบบนี้ ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว สมควรอย่างยิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้น ในจิตใจของทุกคน โดยเฉพาะการที่เรากตัญญูกตเวทีต่อมารดาบิดานั้น ควรแก่การสรรเสริญ แต่การที่เราประพฤติผิดศีลธรรม เพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูมารดาบิดานั้นเป็นบาป ถึงจะอ้างว่าเพื่อตอบแทนบุญคุณมารดาบิดา ก็ยังเป็นบาปอยู่ดี แม้จะอ้างเพื่อมารดาบิดาก็ฟังไม่ขึ้น บาปก็ยังคงเป็นบาปอยู่นั่นเอง ไม่มีทางแก้ไขให้เป็นอย่างอื่นได้ เพื่อความกระจ่างในเรื่องนี้ ขอยกเรื่องราวในพระสูตรที่ชื่อว่าธนัญชานิสูตรในมัชฌิมปัณณาส ในสมัยพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ พระสารีบุตรได้เที่ยวจาริกไปในทักษิณาคีรีชนบท พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่กรุงราชคฤห์ ได้ออกไปหาท่านพระสารีบุตรที่ทักษิณาคีรีชนบท พระสารีบุตรจึงได้ถามถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุสงฆ์ ทราบว่าเป็นสุขสบายดี จึงได้ถามถึงธนัญชานีพราหมณ์ ที่อยู่ใกล้ประตูตันดุรปาละในกรุงราชคฤห์ พระอาคันตุกะรูปนั้นได้บอกว่าธนัญชานีพราหมณ์สบายดี แต่ภรรยาของเขาซึ่งเป็นหญิงมีศรัทธาได้เสียชีวิตลงแล้ว เขาได้ภรรยาใหม่เป็นหญิงที่ไม่มีศรัทธา เขาอาศัยพระราชาเที่ยวปล้นพวกพราหมณ์และคหบดี อาศัยพวกพราหมณ์และคหบดีปล้นพระราชา นั่นก็คือ เมื่อพระราชารับสั่งให้เขาไปเอาข้าวกล้าบางส่วนมาจากคนทั้งหลาย โดยไม่ให้เบียดเบียนคนเหล่านั้นให้ต้องเดือดร้อน แต่ธนัญชานีพราหมณ์กลับไปรีดนาทาเร้นเอาข้าวกล้ามาเสียทั้งหมด แม้คนเหล่านั้นจะอ้อนวอนขอร้องว่า ถ้าเอาข้าวกล้าไปหมดแล้ว พวกเขาก็ย่อมเดือดร้อน เพราะไม่มีข้าวกล้าที่จะทำนาต่อไป แต่พราหมณ์ก็ไม่ได้ฟังอ้างว่าเป็นคำสั่งของพระราชา เพราะเหตุนั้น ภิกษุนั้นจึงกล่าวว่า ธนัญชานีพราหมณ์อาศัยพระราชาปล้นพราหมณ์และคหบดี ครั้นพราหมณ์นั้นได้ข้าวกล้ามาทั้งหมดแล้ว แทนที่จะนำไปถวายพระราชาทั้งหมด กลับยักยอกเก็บไว้ที่บ้านของตนเป็นจำนวนมาก นำไปถวายพระราชาแต่น้อย พระราชาตรัสถามว่าท่านไปเบียดเบียนพวกพราหมณ์หรือคหบดีหรือเปล่า พราหมณ์นั้นก็ทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ได้เบียดเบียนคนเหล่านั้นเลย แต่ในขณะนี้ข้าวกล้ามีน้อย ข้าพระองค์จึงเอามาแต่เพียงน้อย เพราะเหตุที่พราหมณ์อ้างดังนี้ ภิกษุรูปนั้นจึงกล่าวว่าธนัญชานีนั้นอาศัยพราหมณ์และคหบดีปล้นพระราชา คือโกงพระราชานั่นเอง พระสารีบุตรได้ฟังคำเล่าเช่นนั้นแล้วก็กล่าวว่าธนัญชานีพราหมณ์นั้นเป็นผู้ประมาทเสียแล้ว เราควรจะไปหาเพื่อไปเตือนธนัญชานีพราหมณ์ด้วยเหตุนี้ เมื่อท่านพระสารีบุตรอยู่ที่ทักษิณาคีรีชนบทพอสมควรแล้ว ก็ได้กลับไปพักที่พระวิหารเวฬุวันกรุงราชคฤห์ ครั้นเวลาเช้า พระสารีบุตรเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์แล้ว กลับจากบิณฑบาตภายหลังพัดแล้ว ได้ไปหาธนัญชานีพราหมณ์ถึงที่อยู่ ในขณะที่เขากำลังให้คนรีดนมโคอยู่ เขาเห็นว่าพระสารีบุตรเดินมาแต่ไกล จึงร้องนิมนต์ให้ดื่มน้ำนมสด แต่ท่านพระสารีบุตรปฏิเสธว่า ฉันมาเรียบร้อยแล้ว ฉันจะไปพักที่โคนต้นไม้โน้น ท่านพึงไปที่นั่น ธนัญชานีพราหมณ์จึงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรนั่งณที่ควร เมื่อท่านพระสารีบุตรถามว่า ท่านยังเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่หรือ ธนัญชานีตอบว่า ที่ไหนได้ท่านพระสารีบุตร ข้าพเจ้าเป็นผู้ประมาท เพราะต้องเลี้ยงดูมารดาบิดา บุตรภรรยา ข้าทาสบริวาร ต้องทำกิจการงานสำหรับมิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิต ตลอดจนแขกผู้จรมา ทำบุญอุทิศให้บุพเปตชน บวงสรวงเทวดา ทำราชการให้หลวง แม้กายนี้ก็ต้องให้อิ่มหนำ ต้องให้เจริญ ท่านพระสารีบุตรฟังแล้วกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ประพฤติไม่ชอบธรรมะ ประพฤติผิดธรรมะ เพราะเหตุแห่งมารดาบิดา นายนิรยาบาลจะพึงฉุดคร่าเขาไปยังนรก เพราะกรรมนั้นเขาจะต้องขอร้องอ้อนวอนว่า เราประพฤติไม่ชอบธรรมะ เพราะเหตุแห่งมารดาบิดา นายนิรยาบาลอย่าฉุดคร่าเราไปลงนรกเลย หรือมารดาบิดาจะขอร้องนายนิรยบาลว่าบุตรของเราประพฤติไม่ชอบธรรม เพราะเหตุแห่งเราทั้งสอง ขอนายนิรยบาลอย่าพึงฉุดคร่าเขาไปลงนรกเลย นายนิรยบาลจะฟังคำขอร้องของเขาหรือไม่ ธนัญชานีพราหมณ์กล่าวว่า แม้ผู้นั้นจะคร่ำครวญมากมายประการใด นายนิรยบาลก็ต้องโยนเขาลงนรกจนได้ จากนั้นท่านพระสารีบุตรก็ถามต่อไปทีละอย่างทีละอย่างว่าถ้าหากว่าบุคคลนั้นประพฤติผิดศีลธรรม เพราะด้วยเหตุแห่งบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรคนรับใช้ เพราะเหตุแห่งมิตรอมาตย์ญาติสาโรหิต เพราะเหตุแห่งแขกผู้จรมาเพราะเหตุแห่งบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วเพราะเหตุแห่งเทวดาเพราะเหตุแห่งราชการของพระราชาเพราะเหตุแห่งการบำรุงร่างกายของตนให้อิ่มหนำให้เจริญ บุคคลนั้นจะพึงขอร้องนายนิรยบาลไม่ให้ฉุดเขาลงนรกได้หรือไม่ พราหมณ์ได้ตอบว่าไม่ได้ แม้เขาจำคร่ำครวญอย่างไรก็ตามนายนิรยบาลก็ต้องฉุดคร่าเขาลงนรกจนได้ ท่านพระสารีบุตรฟังดังนั้นแล้วจึงถามว่า บุคคลผู้ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรมะ เพราะเหตุแห่งมารดาบิดากับประพฤติชอบธรรม ประพฤติถูกธรรมะอย่างไหนจะดีกว่ากันประเสริฐกว่ากัน ธนัญชานีพราหมณ์ก็ตอบว่าผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมะเพราะเหตุแห่งมารดาบิดาไม่ประเสริฐเลย ส่วนผู้ประพฤติชอบธรรม ประพฤติถูกธรรมะเพราะเหตุแห่งมารดาบิดาประเสริฐกว่า ท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวว่าการงานอย่างอื่นที่ชอบธรรมซึ่งคนทั้งหลายอาจจะเลี้ยงดูมารดาบิดาได้ไม่ต้องทำกรรมลามกเป็นบุญเป็นกุศลก็มีกรรมที่ชอบธรรมะเป็นบุญเป็นกุศลนั้นก็คือ กรรมที่สุจริตทางกาย3ทางวาจา4ทางใจ3รวมเป็น10ซึ่งก็คือประพฤติแต่กุศลกรรมบท10ประการนั่นเอง คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น ไม่มีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ส่วนการเลี้ยงชีพที่ผิดศีลธรรมก็ได้แก่เลี้ยงชีพด้วยอกุศลกรรมบท10ประการ อันตรงกันข้ามกับกุศลกรรมบท10ที่กล่าวแล้วนั้น การเลี้ยงชีพในทางที่ผิดนั้นเป็นเหตุให้ตกนรก ก็กุศลกรรมบท10ประการนี้แหละที่ท่านพระสารีบุตรบอกพราหมณ์ว่า เป็นกรรมที่ชอบธรรมะควรประพฤติควรกระทำเพื่อเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นต้นธนัญชานีพราหมณ์ได้ฟังแล้วก็ชื่นชมอนุโมทนากราบลาท่านพระสารีบุตรแล้วกลับไป ต่อมาธนัญชานีพราหมณ์ได้ป่วยเป็นไข้หนัก ได้สั่งบุรุษคนหนึ่งไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแทนแล้วสั่งให้ไปนิมนต์ท่านพระสารีบุตรมาที่บ้านด้วยว่าเขาป่วยหนักไม่สามารถจะไปหาท่านพระสารีบุตรเองได้ พระสารีบุตรได้มาพบกับธนัญชานีพราหมณ์และได้แสดงทางไปพรหมโลกแก่ธนัญชานีพราหมณ์แล้วธนัญชานีพราหมณ์นั้นได้กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นขอท่านจงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงเกล้า ตามคำของข้าพเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธนัญชานีพราหมณ์ป่วย ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงเกล้า พระสารีบุตรก็นำความนั้นมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าตามคำของพราหมณ์ และเมื่อธนัญชานีพราหมณ์ทำกาละเสียชีวิตแล้ว ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกชั้นต่ำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่า สารีบุตรได้ประดิษฐานพราหมณ์ไว้ในพรหมโลกชั้นต่ำ ในเมื่อกิจที่ควรทำให้ยิ่งไปกว่านี้ยังมีอยู่ นั่นคือการแสดงอริยสัจสี่ อันจะทำให้พราหมณ์ได้บรรลุธรรมะเป็นพระอริยบุคคลไม่ต้องกลับมาเกิดอีก แต่การไปสู่พรหมโลกทั้งที่ยังเป็นปุถุชนนั้นยังจะต้องกลับมาเกิดอีก ไม่อาจล่วงทุกข์ทั้งปวงได้ ท่านพระสารีบุตรได้ทูลให้ทราบว่าที่ท่านมิได้แสดงอริยสัจสี่นั้น เป็นเพราะท่านเห็นว่าพวกพราหมณ์มักจะน้อมใจไปพรหมโลก จึงได้แสดงทางเพื่อไปพรหมโลกเท่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าธนัญชานีพราหมณ์ทำกาละไปเกิดในพรหมโลกแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป เมื่อท่านพระสารีบุตรจะแสดงธรรมเทศนาแม้แต่คาถาเดียว ท่านก็มิได้แสดงธรรมะที่นอกไปจากอริยสัจสี่ ทั้งนี้เพราะท่านมีปัญญามาก ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเช่นนั้น ท่านก็เข้าใจและทำตาม สรุปแล้วการประพฤติชั่วนั้นการประพฤติไม่ชอบธรรมะเพื่อมารดาบิดาหรือบุตรภรรยาเป็นต้นนั้นเป็นเหตุนำไปนรก จึงไม่ควรกระทำเพราะสัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมชั่วก็จะต้องรับผลโดยไม่มีข้ออ้างใดๆเพราะถึงจะอ้างนายนิรยาบาลก็ไม่ยอมนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ